بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
ศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีนวะบะอ์ด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โอเค
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอัลกุรอานสู่งค่าผู้รู้มีคุณนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์เราต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ที่ได้ให้เรานั้นได้เกิดมาเป็นมุสลิม ได้ให้เรานั้นได้ตื่นขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ของเราในเรื่องของการประกอบศาสนกิจ วันนี้เราเริ่มต้นในยามเช้าของการเรียนรู้ในเรื่องของการรับฟังอัลกุรอานซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูคอลิดบินมานะครับและนักเรียนของท่านก็คือเด็กหญิงนูตไอนี นะครับ
Nangis.
มาลีสอนนะครับก็ทักทายกับพี่น้องทางบ้านครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ผมคอลิดบินมานะครับ ครูจากโรงเรียนบำรุงศาสนาอิสลามนะครับบึงเทพยาบางน้ำเปรี้ยวนะครับก็มาพบกัน ในยามเช้าๆแบบนี้กับการอ่านอัลกุรอานครับผม
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนูรอนีมะลิซอนค่ะ
ครับ คุณครูคอลิดเริ่มเริ่มกับการที่มาเป็นครูสอนกุรอานเนี่ยนะ ในชีวิตเลยอ่ะครั้งแรกที่สอนกุรอานตอนอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ด
สอนที่โรงเรียนที่บ้านหรือ
โรงเรียนโรงเรียนที่บ้านอ๋อตอนตอนแรกผมผมเรียน ไปเรียนใต้นะครับอัตตกิยาอิสลามียก็เป็นระบบบูรณาการ
ครับ
ครับก็ไปอยู่กับ คนจังหวัดนราธิวาส
อาจารย์เป็นคนอาจารย์เป็นคน
ผมฉะเชิงเทรา
แต่ไปเรียนที่อัตตักียะห์
ครับจังหวัดนราธิวาสครับ
ที่นราธิวาส
ก็ช่วงนั้นก็เรียนไปก็คือมีมีนักเรียนที่เรียน ในมัธยมม สี่ด้วยกัน
ครับ
นะครับเป็นคนนราธิวาสเองนะครับคนปากใต้ ก็ มาอยู่หอ ผู้ชาย ก็จะ พอหลังละหมาดมักริบก็จะตั้งโต๊ะสอนกุรอานกันเพราะว่า
พี่สอนน้องหรือเพื่อนสอนเพื่อนอะไรเงี้ย
เพื่อนสอนเพื่อนเป็นเป็นอุสตาดให้
ครับ
ให้ทำการสอนเนื่องจากว่าการอ่านกุรอานเขาม สี่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเขาอ่านไม่ได้อ่านไม่ได้เพราะทางใต้เนี่ยถ้าถ้าเขาไม่ได้เรียนปอนอเนี่ยส่วนใหญ่อ่านกุรอานไม่ค่อยถูก
มันไม่ได้ อืม
เราจะไม่ได้บอกทั้งหมดแต่หมายถึงว่าที่ผมชอบเจอนะครับในโรงเรียนสามัญคือโรงเรียนบูรณาการผมเนี่ย
ที่พบมา
เขาเขาจะอ่านอ่านไม่ได้เลย ก็ลักษณะของเขาคือเราอ่าน อาลิฟ เขาอาเล
อืม
บะเขา
เบ
ของผมเนี่ยในในในเมืองนี่บอ
อืม
ตัวตัวตาเขาต่อ มันก็เริ่มซ้ำ
<laughs> เริ่มไปเหมือนตัวนู้นแล้ว
อ่า ไม่เหมือนผมก็ฟังเขาสะกดสะกดมาเวลาให้เขารวมปุ๊บ เขาคือเขาอ่านไม่ได้จริง
อืม
ๆมาเมื่อบางคนเนี่ย อายุก็เยอะแต่เพิ่งมาเรียนคนคนที่นั่นเป็นอย่างนั้น นะครับก็ก็เริ่มสอนกันตั้งแต่นั้น
นั่นเริ่มชีวิตเป็นครูสอนกุรอาน
ครับ
กับเพื่อนที่รุ่นเรื่องกันเลยนะ
กับเพื่อน ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาเป็นครูที่ที่บ้านของตัวเองเนี่ย
ตอนก็ผมจบมาจบม หก จบม หกก็ ก็ยังก็ยังไม่สิบแปด
ครับ
สมัยนั้นจะเรียนเร็ว ก็กลับมาสอนอยู่ที่บ้าน เนื่องจากว่า ยออายอเนี่ยเป็นครูของหมู่บ้านนั้นแล้วก็ได้เสียชีวิต
ครับ
ผมมาเรียนต่อที่ปะเนาะละตีฟุดดีน
ที่ท่าอิฐ
ก็ต้องครับก็ต้องออกมาแล้วก็สอนหนังสือ แล้วก็ไปเรียนกับครูพี่ชายยอที่บ้าน
ครับ
ครับแล้วก็มาเรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี่ผมเรียนครูวิชาชีพครูสายทางปริญญาตรีนะครับมัน
ครับ
ครับก็เริ่มสอนตั้งแต่นั้นเรื่อยมา
อืมคือประสบการณ์ของเรื่องการสอนอัลกุรอานกับการเรียนเนี่ยเรียนแบบระบบเก่า
ระบบเก่า
ก็คือกออิดะห์บักดาดียะห์
ครับ
ที่สะกดตั้งแต่อาลิฟหรือเรียนถึงขนาดอาลิฟไม่มีเม็ดไหม
อ่าแบบนั้นครับ
อาลิฟไม่มีเม็ดบามีเม็ดหนึ่งอยู่ข้างล่างตามีสองเม็ดอยู่ข้างบนนะนะก็
ครับ ครับ
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียนเมืองนอก เขาไม่ได้เรียนสูงแต่เขามีเทคนิคกับการที่จะให้เด็กจำตัวหนังสือแบบแยกกันได้ระหว่าง
ครับ ครับผม ครับ
ตากับกอฟเอาตากับกอฟต่างกันยังไงเหมือนกันยังไง
ครับ
ตามีสองเม็ดกอฟก็มีสองเม็ดแต่ต่างก็ตรงหัวกลมๆแล้วมันก็จะทำให้เด็กแยกออกได้แต่สมัยนี้บอกช้า
ครับ ใช่ครับ ครับ ช้า
หลักสูตรใหม่ๆโผล่มาเพียบเลย
ครับ
ไม่ต้องใส่สระไม่ต้องสะกดด้วยอาบ้า <laughs> คือเห็นตัวปุ๊บอ่านได้เลยอาบ้าแต่เวลา เวลาฟังคนอื่นอ่านอลิฟดาตาอาบาดาตาบาเรายังพออ่านตามได้ไอ้นี่มันอ่านอาบ้าตอนไหนวะเนี่ยบาบ้าบ้า
ครับ
แล้วก็อันนี้ไปแต่ท่านทำให้เด็กอ่านได้ก็โอเคแต่ว่า
ครับ
เขามีทักษะในเรื่องของการทำให้อ่านได้เร็ว
ครับ
แต่ถ้าแบบเก่าเนี่ยมันเป็นการเหมือนคล้ายๆตอกตะปูหรือแกะสลักบนก้อนหิน ช้าแต่เวลาภาพออกมามันสวย
ครับ
กับปัจจุบันเนี่ยมันแกะบนบนอะไรนะผลไม้แตงโม
ครับ
แป๊บเดียวเสร็จแต่มันก็อยู่ไม่นานมันก็จะอะไร
ใช่
ผมว่าผมเพียบเปรียบเทียบนะ
ผมผมทดลองเพราะว่าพอผมรู้ไปก็เหมือนกับร้อนวิชาไปใช้เลย
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมถามอาจารย์ที่ใช้ได้ผลเขาบอกสามเดือนกุรอานเล่มเล็ก การสะกดผสมคำ
อืม
จบ แล้วอีกสามเดือนเนี่ยเล่มใหญ่จบ
จบ แต่
แต่ มันไม่ได้ทั้งหมดทุกคนเขาเริ่มตั้งแต่เด็กที่อยู่สามัญประมาณป สาม
อืม
ป สอง ขึ้นป สาม
โตหน่อย
โตแล้วส่วนเด็กเล็กเอาหลักสูตรนี้ไปใช้ไม่ได้
ของ
ใช้ได้แต่ไม่ไม่สมบูรณ์
ของผม ของผมก็มีหลักสูตรผมทำหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยแต่ผมใช้หลักสูตรเนี่ยเป็นแนวใหม่แต่สอนของผมคือสอนแบบแนวเก่า
ครับ ครับ
ต้องสะกดแล้วต้องอ่านทีละคน
ครับ
ถึงมันจะช้าจากเขาเรียนกันหกเดือนผมเรียนปีหนึ่ง
ครับ
แต่ตอนเนี้ยมันก็คือทำให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการอ่านวันนี้เราจะมีเยาวชนมาอ่านกุรอานสาธิตให้กับเราฟังในซูเราะห์อะไร
อัลซิลซาล
อิซาซุล
ดังๆอิซาซุลซิลซาล
นะ ซูเราะห์อัลซิลซาลเอาอ่านเลยอาอู
สุเราะห์ลิ้นไขว้
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
ง่ายหรือยาก
ยากค่ะ
อ่าทีละอายะอิซาซุล
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
ครูเชิญ
ครับสุเราะห์นี้เป็นสุเราะห์ที่ ลิ้นนะครับ ค่อนข้างจะพันกันเด็กส่วนใหญ่อ่านอีซาซุนซิลตินอาซูซินซินซิน มันมันจะเป็นอะไรที่ พันกันเพราะว่าตัวซานตัวตัวซายนะอย่างผมยังออกพ่นลมมาหน่อยๆนะครับลองสาธิตอีซาซุนใหม่นะครับแบบชัดๆนะครับ
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
มันมีใจกี่ที่
สี่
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 คือเอากฎง่ายๆเลยนะเวลาถ้าตัดสินเนี่ย มันมีสี่เนี่ยมันตัวเดียวกันแต่ถ้าคุณอ่านไม่เท่ากันเมื่อไหร่ผมก็ตัด
ครับ มีตัวเปรียบเทียบในอายะ
ง่ายๆเพราะมันคือในอายะเดียวกันมันคือสี่ตัวเนี่ยลิ้นของคุณต้องเท่ากันเองอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าซุนซี ซินซาละฮามันเท่ากันหมดก็โอเคผ่าน แต่ถ้าผิดเมื่อไหร่ตัวหนึ่งก็คือตัด ง่ายเวลาตัดสินนะ เพราะตัวคุณเองเป็นคนทำให้มันไม่คงระดับไง ฉะนั้นนั่นคือตัวใจแต่ถ้าไปเท่ากับตัวซันเมื่อไหร่นะ ก็เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
แต่บ้านเราเวลารีบ อิซาซุนซิลติลอัรดุซินซาลาฮา คือคืออ่านครบไงแต่มัครอดมันไม่ได้
ครับ
ใช่แล้วโดยเฉพาะบางคนในละหมาดเนี่ยท่านพี่น้องครับเวลาละหมาดแล้วท่านอ่านค่อยๆเนี่ยนะ บางทีมันอ่านไม่ถูก อัลฮัมนี่แหละ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีน มันได้คือแต่ว่าแต่ตอนดังเราอ่านถูกแต่ผมถึงบอกว่า อัลลอฮ์ใช้ให้เราอิกเราะห์เนี่ยจงอ่านเนี่ยนะ คำว่าอ่าน มันก็คือหลักของมันก็คือต้องอ่านออกเสียง ให้เราเนี่ยได้ยิน
ครับ
ไอ้ในละหมาดนะอ่านเบาๆหรือฟังอิหม่ามอ่านไม่เป็นไรแต่วันหนึ่งเนี่ยท่านต้องหยิบกุรอานมาอ่านให้ออกเสียงให้ได้ถ้าท่านเป็นคนไทยท่านก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านออกเสียงแล้วภาษาไทยมันก็จะดูดีขึ้นภาษาอาหรับอ่านกุรอานมันก็จะดีขึ้นถ้าคนเรียนภาษาอาหรับนะ ที่แบบเรียนปะเนาะหรือเรียนซะนาวีเรียนเอดาดีนั่นนะ ถ้าไม่อ่านกุรอานนะลองไปดูฟังพูดภาษาอาหรับอะ ไม่ได้เรื่อง
ครับ
แต่ถ้าได้อ่านกุรอานทุกวันนะ บางทีมันไปของมันได้เองโดยที่แบบอะไรตัวนี้เป็นฮุรุฟยาตตัวนี้เป็นไฟแอนตัวนี้เป็นมัฟฟูลุมบิ แล้วก็มาประกบกันนะกุรอานจะช่วยได้แล้วแม่นกว่า เอาต่อ
وأخرجت الأرض أثقالها.
อีกทีที่
وأخرجت الأرض أثقالها.
ครับตัวคอนะครับว่าอัค นะครับ ถ้าเรา ไม่ได้เน้นที่ตัวคอหรือเพียงเน้นพ่นลมมามันก็จะไปใกล้กับตัวตัวกัฟ
ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวแรงอัดก็คือ ตัวซานะครับเหมือนกับ ลิ้นจดที่ไรฟันซานะครับถ้าออก เน้นพ่นลม ลมออกมาเยอะเหมือนตัวซีน
อืม
นะครับมันก็จะไปไปใกล้กับตัวนั้นเลย
นิดเดียว
ครับ
ไอ้ตัวยิ้มอีกอัครอญะใช่ไหม
ครับ
มันก็ ซูเราะห์เนี่ยค่อนข้างจะไม่ยาวหรอกสั้นแต่ว่าแต่ละตัวของของในอายะห์เนี่ย มันต้องระวังทั้งหมดเลย
ครับ
อิซาซุลซิลติลอัรดุซิลซาลาวะอัครญะติลอัรดุ รอต้องมารอตัฟคีมอะไรหมด
ครับ
แล้วก็อัสกอละเอาต่อ
وقال الإنسان ما لها.
นะครับตัวนี้ก็คือตัวหน่วง ครับ อินอินซาตัวซีน
ครับ
นะครับ ก็นักเรียนจะผิดพลาดกันตรงตัวหน่วง ตรงนี้เพราะว่ามันไม่ใช่วาญิบุลกุนนะ
ครับ
นะครับก็เป็นอิกฟา นะครับ
يومئذ تحدث أخبارها.
ต่อ
ตัวนี้ ต่อเลย
ครับต่อจบ
ต่อเลย
بأن ربك أوحى لها.
ตัวนี้ตัว หาเล็กกับหาใหญ่ นะครับที่มันมันใกล้เคียงกัน
ยามะอิซินตุฮัดดิซุอัคบา
อัคบารอ
รอฮา
นะครับ
บิอันนะร็อบบะกะเอาฮา
นี่แหละครับ
ลาฮา
ครับฮาละฮาเนี่ย
แต่ถ้าท่องแบบไม่ดูตัวหนังสือ
ครับ
ให้มันจบอายะ ยามะอิซินตุฮัดดิซุอัคบารอฮามันจะไปแบบอะไรนะ คนที่เขาท่องจำกุรอานถ้าเขาระวังเนี่ย
ครับ
เขาจะท่องช้าก่อน
ครับ
แล้วก็ไปท่องเร็วแล้วถึงจะปิดหนังสือ แต่ถ้าท่องจะเอาแบบให้จบเพราะจะได้วิ่งไปเล่นเนี่ยนะ
ครับ
พวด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 เนี่ยตัวหนังสือจะไม่ได้
ครับบางคนก็คือหาเดียว
ครับ
หาเล็กก็เล็กหมดหาใหญ่ก็หาใหญ่หมดนี่คือข้อผิดพลาด
อ่า
นะครับ
ต่อ
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
มีไหม
ครับ
ยามาอิซี
ครับยังไม่ดีแล้วก็ตัวซอด นะครับยัสดูนาตัวนี้ เอ่อ เขาจะบางคนจะออกไปออกตัวซีน นะครับ มันจะ คือมันตัวที่มันใกล้เคียงกันนะครับก็เลยเวลาออกมันอาจข้อเกิดข้อผิดพลาดได้ตรงนี้นะครับ
ยัสดุรุนนาสุอัช
ครับ
ตัวชีนอัชตาตัล กระดกลิ้นอีกลียูเราอามาละอู ถ้าปิดหนังสือเนี่ย ที่อ่านเมื่อกี้ แล้วให้เขียนเองเขียนได้ไหม ได้ปะ ไม่ได้เอาต่อ
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
มีไหม
ต่อเลยต่อครับ
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
ครับสองอายะนี้ก็จะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะครับ
ครับ
ก็ตัว ตัวซานะครับตัวนี้จะมีตัวซาแล้วก็ตัวตัวชีนนะครับ ที่จะออก ให้มันดูแตกต่างกันไปเลย นะครับก็เหมือนกับจะพ่นลมตัวชีนถ้า ถ้าไปเทียบ จะสอนเด็กสอนใครเงี้ยมันก็คืออาชเหมือนเหมือนตัวชอช้างสะกด
อืม
มันถ้าเอาภาษาไทยมาเทียบมันก็ยากอีก
มันไม่ได้
มันไม่ได้เลยนะครับแค่เพียงแค่พ่นลมหรือลักษณะ ถ้าเป็นคนแต่ก่อนเขาออกเสียงตัวนี้เขาบอกว่าอ่าลองทำไล่ไก่ ชิว
อืม
อ่ะมันก็ทำให้เด็ก ที่แบบอ่านได้ยากนึกนึกได้แต่ถ้าไปเทียบกับตัวภาษาไทยเลยเนี่ย
นึกพอนึกได้
เวลานำมาใช้ก็ผิดอยู่ดี
อืม
ครับเนี่ยถึงบอกว่าการอ่านกุรอานเอาตัวอักษรภาษาไทยมาเทียบไม่ได้ นะครับ
คือมันมันมาเทียบทำให้ออกเสียงพอจะใกล้ได้แต่ถามว่าถ้าถูกเลยเนี่ยมันต้องเสน่ห์ภาษาใครภาษามัน
ครับ ครับ
ถ้าเราเอาไปเอาภาษาอาหรับมาเขียนจากคำอ่านให้เป็นคำอ่านของภาษาไทยเนี่ย
ครับ
คนอาหรับก็ออกเสียงกับเราไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ดังนั้นบอกว่าถ้าจะเรียนภาษาไหนให้คุยกับ เจ้าของภาษานั้น
ครับ
นะครับในส่วนของซูเราะห์ซินซาลาเนี่ยซันซาลเนี่ยก็คือว่าอิซาซุนซิลาตินอัรดุซินซาลาฮาเนี่ยนะ
ครับ
เวลาทดสอบก็ชอบบังคับต้อง
ใช่ครับ
ถ้าเด็กอายุสิบขวบสิบสองขวบเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเราดูคนสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีเหมือนคล้ายๆเอาเวลาจะจบปุ๊บมาอ่านวัดดูฮาถึงรอบินัสพร้อมกัน
ครับ
เด็กก็จะเรียกตะมัดหรือข้อต่ำเนี่ย เราก็ซ้อมกันเป็นอะไรนะเป็นเดือน
ครับ
เป้าหมายเนี่ย อาจจะมองไม่เหมือนกัน เขาต้องการที่จะย้ำและก็เน้นถ้าสมมติดูในซูเราะห์ อิซาซุนเนี่ยนะ ท่านจะเห็นว่า มันมีตัวซา มีตัวซัน มีตัวไซ มีตัวซีน
ครับ
มีตัวชีน
ครับ
มีตัวซอดเหลือตัวซอตัวเดียวไม่มี
ครับ
ไอตัวที่ยากทั้งหมดเนี่ยถ้าออกเสียงถูกในอิซาซุนเนี่ยนะมันจะทำให้เราสามารถอ่านได้ครับอ่านกุรอานถูก
ถูก
ถ้าในกุรอานบินนัสจะเป็นตัวซีนถ้าในกุรอานบินฟะลักจะเป็นพวกก้อนกอละ
ครับ
ถ้าเป็นกุลฮุวัลลอฮ์ก็จะเป็นตัวฮา
ครับ
อิซายาก็จะ คือในแต่ละต้นถ้าเป็นครูที่ที่มีประสบการณ์เนี่ย เขาให้เด็กอ่านแค่วัดดูฮาถึงกุรอานบินนัสเนี่ยนะ มันสามารถที่จะทำให้พอได้รู้แล้วว่า อ่านก็อ่านเป็นหรือไม่เป็นถูกหรือไม่ถูก
ครับ ครับ
บางคนก็บอกไม่ได้ต้องอ่านก็อ่านจบเล่มก่อน เพื่อนผมบางคนจบมะดีนะห์ยังอ่านกุรอานไม่จบเล่มกับครูเลยนะ เราก็ถามว่าเราไปเรียนเมืองนอกได้ไงสมัยก่อนเรามีความรู้สึกว่า
อ๋อ ครับครับ
ต้องเรียนจบหัวเล็กก่อนแล้วก็จบหัวใหญ่แล้วก็ถึงจะไปเรียนฟัรดูอีนเรียนมาลายู
ครับ
เรียนปะเนาะ แต่เพื่อนผมบอกว่า ผมไม่เคยอ่านกุรอานจบเล่มกับครูแต่เขาอ่านของเขาเองเนี่ยจบ
ครับ
แต่ครูเพียงแต่สอนเหมือนคล้ายๆว่า ถามว่าวันนี้มีโรงเรียนไหนสอนอ่านหนังสือพิมพ์มั่ง ไม่มีแต่สอนให้อะไร
ครับ
อ่านตัวให้ถูกแล้วคุณก็ไปอ่านหนังสือพิมพ์เอาเองใช่ไหมล่ะวันนี้เราก็ทำยังไงแต่จริงๆกุรอานมันไม่ใช่แบบหนังสือพิมพ์
ครับ
มันต้องมีการชะฟวีมุชาฟะฮะมีการเข้าครู
ครับ
แล้วก็ออกปาก ออกรูปเสียงให้ถูกแล้วครูก็ติก่อน แต่ถ้าเข้าอ่านได้ทั้งเล่มกับครูมีเวลาเนี่ยนะ
ครับ
มันบรกัตกับความประเสริฐ
ครับ
อย่างนั้นไหม
อย่างนั้นครับอัลฮัมดุลิลละห์
แล้วก็คุณครูมีอะไรจะ พูดในฐานะ คุณครูที่คุยกับผู้ปกครองทางบ้านเนี่ยคือผู้ปกครองที่เรา เขากำลังดูเราอยู่ว่าวันเนี้ย สอนกุรอานทำยังไงนิดหนึ่ง
ครับ ก็ คือให้เด็กอ่านให้ฟัง
ครับ
ผู้ปกครองอ่านกับเด็กนะครับพยายาม หลักแรกๆก็คือการอ่านซ้ำอยู่บ่อยๆครับฝึกฝนอยู่บ่อยๆอ่านอ่านอ่านจนเด็ก
ครับ
จำขึ้นใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับค่อยๆเปลี่ยน
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่งั้นเมื่อรีบรีบรีบพอให้ผ่านให้ผ่านเพื่อจะให้เด็กจบเล่ม โดยความเข้าใจที่ผิดๆกลัวว่ามันจะไม่จบเดี๋ยวมันต้องไปนู่นไปนี่มันก็ก็จะได้ติดตัวไปไม่ถูกต้อง
ครับ
อ่านหนังสือไม่ถูกครับ
ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ต้อง ขอบคุณคุณครูคอลิดบินมานะครับและ เด็กหญิง นุรไอนี
มาริซ้อน
นะครับ มาริซอนนะครับที่ได้มาเป็น
นะครับ
ตัวอย่างได้มาเป็นผู้อ่านให้กับพี่น้องผู้ชมทางบ้านนะครับกับการที่จะปรับปรุงและก็พัฒนาตนเองในเรื่องของการ ฟังวันละนิด
ครับ
แล้วก็ไปแก้ไขวันละหน่อยเนี่ยกุรอานของเราก็อินชาอัลลอฮ์จะดีขึ้นวันนี้กุรอานสู่ค่าผู้รู้มีคุณก็ขอบคุณ ทั้งสองท่านนะครับขอเราส่งตอบแทนขอบคุณพี่น้องผู้ชมทางบ้านนะครับและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
ครับ
ก็จากกันด้วยกับคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.